วัฒน์รุ่งสาครท่านผู้ว่าการจังหวัดลพบุรีท่านวัชรพรรุ่งสาครนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเป็นอย่างสูงครับผมว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วในอำเภอเมืองลพบุรีในนามของคณะกรรมการจัดงานต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ 29 ประจำปี 2565 ในวันนี้นะครับ อำเภอเมืองลพบุรีได้ร่วมกับทุกภาคส่วนแล้วก็พี่น้องชาวสวนกระท้อน จัดงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีเป็นประจำทุกปีโดยเริ่มในครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2535 ซึ่งการจัดงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีประจำปี 2565 นี้เป็นปีที่ 29 ก็จัดงานระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลผลิตกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีให้อยู่ในความนิยมของตลาดแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรได้ตระหนักถึงความสำคัญของการปลูกกระท้อนไม้ผลแทนการปลูกข้าวหรือว่าทำนาซึ่งสามารถที่จะยึดเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมของเกษตรกรได้ ปัจจุบันกระท้อนลพบุรีเป็นที่รู้จักในนามของกระท้อนหวานลพบุรีซึ่งได้รับการรับรองเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยหรือ GI นอกจากนั้นในงานยังได้มีการนำผลผลิตผลิตภัณฑ์ สินค้าโอท็อปสินค้าราคาประหยัดในพื้นที่มาจำหน่ายให้แก่ประชาชนเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังเกิดวิกฤตการณ์โควิด -19 รวมถึงกระตุ้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีด้วย ในรูปแบบของจัดงานในปีนี้มีสิ่งที่น่าสนใจก็ประกอบไปด้วยการประกวดผลผลิตกระท้อน 4 สายพันธุ์ได้แก่ปุยฝ้าย อีล่า นิ่มนวล แล้วก็ทับทิม การประกวดร้องเพลงของกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน การแสดงของชาติพันธุ์ไทยพวน ลาวเวียง ไทยละมัน แล้วก็ลาวพวน ซึ่งแล้วก็การแสดงลิเกเด็กนะครับ รวมถึงการจำหน่ายผลผลิตจากกระท้อนหวานเมืองลพบุรี การแปรรูปกระท้อน การแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปของจังหวัดลพบุรี แล้วก็การแสดงพันไม้สินค้าราคาประหยัดของดีจากหลากหลายทั่วประเทศ การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี หน่วยงานราชการระดับจังหวัดทุกหน่วยงาน ที่ได้ร่วมกันไปสร้างกระแส สร้างความน่าสนใจของผลผลิตกระท้อน จนเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ทั้งสื่อหลักและก็สื่อออนไลน์ต่างๆ จนพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีความมั่นใจว่าจะจำหน่ายผลผลิตกระท้อนได้ทั้งหมดจากผลผลิตที่มีถึง 1,000 กว่าตัน หรือว่า 1 ล้านกว่ากิโลกรัมนะครับเราก็ต้องขอบคุณท่านจำเริญสละชีพ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ท่านได้สนับสนุนนะครับในเรื่องของโดมเวทีเครื่องปั่นไฟ แล้วก็อนุญาตให้ใช้พื้นที่ในการติดตั้งประชาสัมพันธ์ประดับไฟ รวมถึงการประชาสัมพันธ์ในจอ LED หอเสียงตามสายแล้วก็เคเบิลทีวีนะครับของเทศบาลทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ ทราบถึงการจัดงานอย่างแพร่หลายนะครับขอบคุณทางตำรวจภูธรจังหวัดและตำรวจเมืองลพบุรีนะครับที่ได้สนับสนุนในเรื่องของการจราจรเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อยของนักท่องเที่ยวแล้วก็หน่วยงานรอบๆนะครับที่ว่าการอำเภอทุกหน่วยงานที่ได้อนุเคราะห์สำหรับสถานที่ในการจอดรถสำหรับผู้ที่มาเที่ยวงานแล้วก็สุดท้ายก็คงจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลตะลุงนะครับที่สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานจำนวนเงิน 200,000 บาทแล้วก็ ที่สุดเลยก็คือพี่น้องชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านพี่น้องชาวสวนและพี่น้องประชาชนทุกท่านได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้โดยมีผลที่คาดว่าจะได้รับคือ ประชาชนทั่วไปรู้จักกระท้อนหวานคุณภาพดีของจังหวัดลพบุรี กลมแป้นเปลือกบางรสหวานเนื้อปุยหวานทุกลูกอร่อยทุกส่วน เป็นการยกระดับคุณภาพผลผลิตกระท้อนให้เป็นที่รู้จักในความนิยมของผู้บริโภค และที่สำคัญเชื่อว่าการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี กระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดลพบุรีไม่น้อยกว่า100 ล้านบาทถึง200 ล้านบาท บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ 29 ประจำปี 2565 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีท่าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน นายกเหล่ากาชาดรองนายกเหล่ากาชาด พี่น้องสื่อมวลชนท่าน ผมเห็นมีประธานสภาอุตสาหกรรมแล้วก็ท่าน ทาง ประธานหอการค้านะครับแล้วก็ผู้แทนตลอดจน หัวหน้าส่วนราชการในทั้งทุกๆส่วนนะครับทั้งในระดับอำเภอด้วยแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อสักครู่ทางท่านนายอำเภอได้กรุณากล่าวที่มาที่ไปของการจัดงานในวันนี้ให้พวกเราได้รับทราบนะครับในส่วนของกระท้อนตะลุงนั้น เป็นที่รู้จักและก็มีชื่อเสียงตลอดจนได้รับความนิยมจากตลาดนะครับทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรสชาติก็ดีหรือว่า เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะอัตลักษณ์ที่เมื่อสักครู่ท่านนายอำเภอได้บอกเนี่ยกระท้อนของเรานั้นได้รับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นั่นก็คือ GI นะครับ ในจังหวัดลพบุรีนั้นมีกระท้อนที่ได้รับ GI แค่เพียง3ตำบลเท่านั้นเองนะฮะที่ตะลุงที่โพเก้าต้นแล้วก็ที่งิ้วลาย นะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถพูดออกไปได้อย่างเต็มปากว่าเรานั้นเป็นกระท้อนที่มีคุณภาพนะฮะ ได้สอบถามทาง พื้นที่แล้วก็ทางเกษตรกรทราบว่าปัจจุบันนั้นมีผู้ปลูกอยู่เพียงแค่ 464 รายเท่านั้นนะฮะแล้วก็ในจำนวนนี้นั้น 281 รายเป็นที่ได้รับ GI แล้ว แล้วก็ขณะนี้กำลังทยอยกันมาขึ้นทะเบียนเพิ่มนะครับ GI เรามีแค่ 6,710 ต้นเท่านั้นจากการสำรวจ เพราะฉะนั้นจึงเชื่อมั่นได้ว่าเป็นกระท้อนที่มีคุณภาพที่ดีนะฮะปีนี้ท่านนายอำเภอบอกว่า จะมีผลผลิตมากถึง 1 ล้านกิโลด้วยกันนะเมื่อสักครู่ได้เยี่ยมชมพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ได้ไปพูดคุยก็ชื่นชมนะครับว่าหลายท่านก็พยายามที่จะพัฒนาไม่ว่าในเรื่องของคุณภาพก็ดีในเรื่องของมาตรฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของความปลอดภัย อันนี้ต้องขอชื่นชมพี่น้องเกษตรกรเลยนะครับประเด็นสุดท้ายที่อยากจะบอกในเรื่องของกระท้อนนั่นก็คือเรื่องของราคาวันนี้เราควบคุมราคาได้ดีมากๆนะฮะปีก่อนๆนู้นอาจจะมีราคาที่ไม่ค่อยเสถียรนะฮะแต่ปีนี้นั้นได้ไปพบได้ไปซื้อนะแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มา ซื้อจับจ่ายเนี่ยก็บอกนะฮะว่าปีนี้ราคาไม่แพงนะฮะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้เรารักษาคุณภาพนี้ไว้นะครับ ผมทราบจากทางพี่น้องเกษตรกรว่ากระท้อนเนี่ยเข้ามาครั้งแรกเราต้อง 70-80 ปีก่อนนู่นเลยนะฮะแล้วก็พยายามที่จะรักษาสายพันธุ์โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของภูมิอากาศของเราที่มันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นด้วยภูมิปัญญาของเราทำให้กระท้อนของเรานั้นเป็นที่ขึ้นชื่อนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ วันนี้อยากจะฝากทางท่านเกษตรจังหวัดนะครับที่จะได้ช่วยสนับสนุนในเรื่องของการปลูกกระท้อนตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่เรื่องของการคัดเลือกสายพันธุ์ก็ดีนะครับ การดูแลรักษาแล้วก็การดูแลคุณภาพให้มีความมั่นคงอย่างนี้ตลอดนะครับ ฝากทางท่านพาณิชย์นะครับเซลแมนของเราปีนี้นั้นได้กรุณาช่วยขายในหลาย ๆ ช่องทาง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นครับ วันนี้เราสนับสนุนให้เขาปลูก สนับสนุนให้เขารักษามาตรฐานในเรื่องคุณภาพก็ดี เรื่องความปลอดภัยก็ดี เรื่องราคาก็ดีแล้วเนี่ยเรื่องของการสนับสนุนช่องทางทางการตลาดนะครับ ฝากท่านไว้เรื่องของการขนส่งปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ได้รับความกรุณาจากทางไปรษณีย์ที่กรณีที่ซื้อเป็นกล่องนะครับ 9 โลเนี่ยส่งให้ฟรีเลยนะก็ทำให้ในหลาย ๆ พื้นที่วันนี้ได้ชิมกระท้อนของลพบุรีเรานะครับ ฝากทางท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด แล้วก็พวกเราทุก ๆ คนช่วยประชาสัมพันธ์ออกไปในทุก ๆ ช่องทางนะฮะเราจะเห็นว่าปีนี้นั้นเราได้มีการเผยแพร่ออกไปในสื่อหลายสื่อด้วยกันนะครับ ทางเพจก็ดี แล้วก็ทางการประชาสัมพันธ์โดยการเราซื้อช่วยกันซื้อนะครับ แล้วก็ส่งไปให้กับคนที่เรารักนะครับ ผมเองนั้นซื้อแล้วส่งไปเนี่ยหลายท่านโทรมาสั่งเพิ่มนะครับบอกว่าได้ชิมกระท้อนที่ลพบุรีแล้วไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเรามีกระท้อนที่อร่อยแล้วก็หวานขนาดนี้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้กระจายออกไปนะครับ เพื่อประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ท้ายที่สุดกราบขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานทุกๆ คนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางอำเภอก็ดีที่เป็นแม่งานใหญ่นะครับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางส่วนราชการต่างๆโดยเฉพาะยิ่งต้องกราบขอบพระคุณทางสื่อมวลชนและภาคเอกชนครับที่ปีนี้นั้นได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ บุคคลทั่วไปนั้นได้รับทราบนะครับก็อย่างที่นำเรียนครับว่าปีต่อๆไปนั้นท่านนายอำเภอบอกว่าปีหน้านะครับถ้ายังเป็นนายอำเภออยู่ที่นี่นะถ้ายังไม่ขึ้นปลัดจังหวัดนะถ้าขึ้นปลัดจังหวัดก็ยังจะ ทำต่ออยู่ดีนะครับก็จะขยายวันบอกอย่างนั้นนะพยายามจะไม่ให้กระทบกับพี่น้องประชาชนนะแต่จะช่วยเหลือทางพี่น้องเกษตรกรให้มากนะครับเพราะงานนี้นั้นนอกจากช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกกระท้อนแล้วก็ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่บอกนะครับนะเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดีเรื่องของการค้าการขายที่เราซบเซาไปพักใหญ่เลยนะครับขอบคุณทางผู้เกี่ยวข้องทุกๆคนพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ช่วยเป็นกำลังหลักในการจัดงานบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเปิดเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ 29 ประจำปี 2565 ณ บัดนี้ครับกราบขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตจัดสถานที่ ฮัลโหลขออนุญาตจัดสถานที่สักครู่หนึ่งนะคะ
ทดสอบ ครับเชิญครับ
เพื่อที่จะเตรียมเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวให้ทางด้านสแตนนะครับได้จัดสถานที่แป๊บหนึ่งครับ
วิธีการอย่างที่บอกไว้ รบกวนทุกท่านนะคะ ก้าวไปข้างหน้าอีกสักนิดนึงไปที่ลูกบอลเลยเพราะว่าเดี๋ยวข้างหลังมันจะมี
มาที่ลูกบอลด้านหน้าเลยครับ
sound effect ตอนนี้นะคะ
นี่พี่อ้อมเนี่ยพวกแล้วไม่ต่ำเขายืดขึ้นได้ผมบอกแล้ว
ปัดโตไม่ธรรมดา
เดี๋ยว
ตอนนี้
ให้หัวหน้าส่วนทุกท่านส่งพลังจิตพลังใจไป
เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนับย้อนหลัง
จาก 100 100 99 98 ไม่ใช่
จาก 100 ไปเรื่อยๆ ประมาณเที่ยงคืนก็ได้เปิด
เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันครับนับถอย
เดี๋ยว หนูจะอยู่ตรงไหนดีอันนี้ขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวเรานับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากนับจาก5นะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะทุกท่านครับนับแบบเราไปพร้อมๆกันกับการเปิดงานเทศกาลกระท้อนหวานเมืองลพบุรี
ฉัน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวระวังซ้ายขวา
5 ยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ปุ้ย
ครับ
ระวังซ้ายขวาเวที
อ๋อ paper chute
ใช่มันจะมี paper chute ฝั่งนี้
ระวัง paper chute
การดูแลรักษาความปลอดภัยพร้อม
ฝั่งนี้พร้อมครับ
ฝั่งนู้นพร้อมไหม
พร้อมครับพี่
หน้าเธอเต็ม
พร้อมครับพี่เรานับไปพร้อมๆกันนะครับพี่อ้อม
ระวังด้วยโอเคข้างล่างนับพร้อมกัน
5
5 4 3 2 1
4 3 2 1 แต่ลูกบอลครับ
เย
การเปิดงานเทศกาลกระท้อนหวานเมืองลพบุรีครั้งที่
้
29 เปิดอย่างเป็นทางการ แสงสีเสียงยิ่งใหญ่ตระการตาครับตรงนี้ กับการเปิด ครับการเทศกาลท้อนหวานนะครับเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ปรบมือค่ะ
เดี๋ยวลำดับต่อไปครับจะมีการมอบของที่ระลึกครับจากท่านนายอำเภอครับให้กับท่านผู้ว่านะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านอยู่บนนี้ก่อนครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันก่อนครับอยู่ประจำที่เดิมกันก่อนครับ
ทุกท่านยืนประจำจุดเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ได้ค่ะในระหว่างนี้นะคะท่านที่อยู่บนเวทีนะคะท่านยืนประจำจุดเพื่อที่จะเตรียมถ่ายภาพได้เลยนะคะแต่ในระหว่างนี้ค่ะท่านในอำเภอ
ท่านนายอำเภอครับเดี๋ยวมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับขอได้กราบเรียนเชิญครับ
มันไม่หลงมาแล้วใช่ไหม เรียนเชิญท่านในอำเภอนะคะ ได้มอบของที่ระลึก ให้แก่ท่านประธานในพิธีค่ะ เป็นกระเช้าของที่ระลึกนะคะ จากผลผลิตกระท้อนนั่นเอง และเราจะถ่ายภาพร่วมกัน
และเราจะถ่ายภาพนี้ร่วมกันครับเรียนเชิญทุกท่านครับขยับเข้ามาใกล้ๆกันสักนิดหนึ่งครับนะครับ ให้ทางด้านช่างภาพสื่อมวลชนเก็บภาพอย่างนี้ครับพี่อ้อมครับเนื่องจากว่าวันนี้ครับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดมากันเยอะเลย
เราจะแบ่งเป็น2 ภาพ
ขออนุญาตแบ่งเป็นสองชุดนะครับ
2ชุด ชุดแรกจะเป็นคณะผู้บริหารนะคะหัวหน้าส่วน
ใช่ครับ ทั้งหมด
อปท.ทั้งหมดที่อยู่บนเวทีถ่ายภาพ
แล้วก็ชุดที่2ก็จะเป็นชุดหัวหน้าส่วนเช่นกัน
หัวหน้าส่วนอีกชุดหนึ่งเตรียมพร้อมที่จะขึ้นเวทีนะคะ
เตรียมพร้อมไหมครับสำหรับหน้าส่วนด้านล่างนะคะ โดยด้านบนเวทีจะมีท่านนายอำเภอนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดและก็ท่านนายกจำเริญสาชีพนะครับ ยังอยู่บนด้านบนเวทีตรงนี้ก่อน
ข้างล่างพี่ๆถ้าพร้อม
ภาพแรกเรียบร้อยไหมครับ
ถ้าเรียบร้อยแล้วส่งสัญญาณให้อยู่เวที
ครับขออนุญาตครับเรียนเชิญครับชุด2เตรียมขึ้นมาเลยครับชุดแรกลงก่อนครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณท่านนายกต้นครับท่านนายกสายใจท่านนายกเจี๊ยบ ท่านนายกโอ้โหเพียบเลยพี่อ้อมไล่ไม่ทันวะท่านรองวชิระท่านรองกกชัยนะครับท่านรองสุภกิน
มากันเยอะมากันเยอะโคกตูมก็มาถนนใหญ่โคกกระเทียม
นะครับ ท่านนายกโคกกระเทียมท่านนายก ป่าตาลท่านนายกโคกตูมท่านนายกดอนโพ
ป่าตาใช่
โอ้โหไล่ไม่ทันแล้วผมบอกตรง
ถนนใหญ่ก็มาถนนใหญ่ ก็มาด้วยท่านท้องถิ่นอำเภอก็มานะแต่ไม่รู้อยู่แถวๆไหนเห็นแวบๆ
อยากเหมือนกันนะ
ท่านเห็นท่านมาดูแลท่านท้องถิ่นอำเภอดูแลอปท.
ชุดที่2ครับเรียนเชิญขึ้นนะครับก็จะประกอบไปด้วยท่าน